แม่คะลูกอ่ะอายุ6เดือน7วันนะคะ1คุณแม่บอกว่าเวลาน้องมีน้ำมูกนะคะแม่ควรดูแลลูกยังไงดีคะเพราะน้องจะงอแงมากและไม่กินนมเลย
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึง1ปีหายใจได้ทางช่องทางเดียวคือรูจมูกเขาจะไม่สามารถที่จะหายใจทางปากได้เหมือนผู้ใหญ่หรอกทางดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มีน้ำมูกมีขี้มูกนะคะมาอุดนะคะตรงบริเวณทางเดินหายใจของเขาจะทำให้เขาค่ะรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกหายใจไม่โล่งก็เลยจะฟ้องอาการออกมาโดยการที่กินนมน้อยลงเพราะมันรู้สึกหงุดหงิดเวลาที่ดูดก็ฟึดฟัดฟึดฟัดน่ารำคาญแล้วก็จะมีความที่งอแงไม่สุขสบายตัวเพราะว่าหายใจไม่โล่งเป็นเหมือนคุณอะเวลาที่คุณเป็นหวัดคุณเองก็รู้สึกหงุดหงิดใจจังเลยน้ำมูกจะไหลอะไรนักหนานึกออกไหมคะเนาะกับอีกในขณะเดียวกันก็จะเจอว่ากินน้อยนอนหลับก็นอนหลับไม่สนิทเพราะหายใจไม่โล่ง ในส่วนของตรงนี้คือเจอได้ทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถเจออาการครืดคราดน้ำมูกเนี่ยได้บ่อยเลยในช่วงแบบขวบปีแรกด้วยเหตุผลนี้นะคะโอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคือกินน้อยนะคะนอนน้อยอันนี้เจอได้นะคะและจะดูแลลูกอย่างไรในเมื่อรู้แล้วนะคะว่าโอเคเป็นหวัดแล้วยังไงในส่วนของการที่น้องเด็กนะคะมีน้ำมูกนะคะเนาะจริงๆปัจจัยกระตุ้นก็เกิดได้หลายอย่างนะแต่ว่าช่วงนี้คือด้วยหน้าฝนเวลาที่หน้าฝนอากาศก็จะชื้นนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยค่ะลูกๆเนี่ยก็จะเป็นหวัดนะคะไข้ไอน้ำมูกอะไรพวกนี้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะคะอย่างเช่น RSV ไข้หวัดใหญ่นะคะมือเท้าปากเฮอร์แปงไจน่าอะไรพวกนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าติดต่อนะคะกันในช่วงนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือฝนเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่กระตุ้นทำให้ลูกเราเป็นหวัดหรืออากาศเปลี่ยนอากาศเย็นอะไรพวกนี้นะคะและเราจะดูแลลูกอย่างไร อันดับแรกเลย6เดือน7วันนะคะเนาะจริงๆถ้าลูกเราอะค่ะน้ำมูกไม่ได้เยอะมากนะคะคุณแม่สามารถใช้เป็นน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือนะคะที่เป็นแบบหลอดเล็กๆหรือว่าเป็นน้ำเกลือชนิด drop น้ำเกลือพ่นอะไรพวกนี้ค่ะสามารถหาซื้อได้ที่แบบเซเว่นหรือว่าแล้วแต่คุณแม่สะดวกซื้อได้เลยนะคะหยดใส่จมูกลูกนะคะประมาณ 3-5 หยดนะคะเนาะเพื่อที่ให้น้ำเกลือเนี่ยค่ะไปทำให้น้ำมูกนะคะมันมีความอ่อนตัวนะคะเนาะหรือว่าถ้าคุณแม่ค่ะเห็นว่ามันมีขี้มูกอุ้ยส่องเข้าไปแล้วลูกมีขี้มูกเอา cotton bud นะคะจุ่มนะคะหรือว่าเอาน้ำเกลือเนี่ยหยดใส่ cotton bud ให้มันมีความเปียกจากนั้นประคองหน้าลูกแล้วก็เขี่ยนะคะเอาก้อนขี้มูกอะค่ะออกจะทำให้ลูกค่ะหายใจได้โล่งมากขึ้นอันนี้คือในกรณีที่น้ำมูกไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ค่ะโอ้โหดูแล้วน้ำมูกเยอะมากเลยแล้วคือแบบคืดคาดมากกินนมก็น้อยนอนหลับไม่สนิทเลยถ้าในกรณีแบบนี้โดยทั่วไปถ้าลูกค่ะ6เดือนก็จะมีความที่แบบคอชันแข็งแล้วเนาะนั่งได้ในระดับหนึ่งคุณแม่ก็ห่อตัวก็ได้นะคะแล้วก็จับลูกนั่งหน้าตักของคุณแม่นะคะโดยให้คุณพ่อเป็นคนจับก็ได้หรือว่าคุณแม่จับนะคะแล้วก็จะล้างจมูกให้ลูกเป็นกิจจลักษณะเลยก็ได้นะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าจะล้างหรือจะไม่ล้างแล้วแต่ดูที่ความพร้อมของตัวลูกกับความพร้อมความใจกล้าของคุณแม่ถ้าคุณแม่รู้สึกว่าโอเคฉันกล้าแล้วก็คือลูกจริงๆคือเขาก็สามารถล้างได้แหละนะคะเนอะแต่ว่าก็ไม่ได้เสมอไปถ้าคุณแม่รู้สึกว่าเอ้ยมันยังดูแบบดู ดูคุกคามกับลูกมากก็ไม่เป็นไรก็ใช้น้ำเกลือหยดไปก่อนนะคะหรือว่าถ้าน้ำมูกเยอะมากจริงๆก็น้ำเกลือนะคะหยดเข้าไปแล้วเอาลูกยางแดงดูดแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้ามันเยอะมากเต็ม steam จริงๆก็อาจจะต้องบอกว่างั้นก็ล้างจมูกให้ลูกนะประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือ วิธีการล้างจมูกหยดน้ำเกลือใส่จมูกเนี่ยเป็นอะไรที่นะคะดีเลิศปังที่สุดอันดับหนึ่งนะคะเวลาที่เด็กเป็นหวัดนะโอเคไหมคะเนาะ ต่อมาก็คือว่ายาหยดจมูกจริงๆคือสามารถใช้ได้เนาะยาแบบหยดจมูกยกตัวอย่างเช่นยาไอริเอดินอะไรพวกนี้ค่ะก็คือจะทำให้ น้ำมูกสร้างลดน้อยลงนะคะลูกหายใจโล่งขึ้นอันนี้ก็คือสามารถที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะปรึกษาเภสัชนะคะเพื่อพิจารณาใช้ยาแต่อย่าใช้นานใช้ประมาณสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะเพราะว่ายาตัวนี้ถ้าใช้เป็นระยะเวลานานนานเกินกว่า3วัน5วัน7วันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำให้จมูกบวมได้นะคะไม่ได้ทำให้อาการหวัดดีขึ้นอะไรพวกนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก่อนใช้ยาก็ให้คุณหมอเป็นคนประเมินก่อนละกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้คือสามารถกินยาลดน้ำมูกได้นะคะตระกูลเช่น คลอเฟนิรามีนไซรัปก็คือยาลดน้ำมูกที่เป็นแบบน้ำให้ลูกกินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันโดยทั่วไปก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะบางคนก็3วัน5วัน7วันแล้วแต่นะคะโอเคไหมคะแม่นะคะเนาะอันนี้ตอบคำถามแรกนะคะ